สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน สวัสดีครับชาวราศีกรกฎทุกท่าน ชาวราศีกรกฎถือว่าเป็นราศีที่4ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีกรกฎก็คือปู ชาวราศีนี้เป็นคนฉลาดเป็นระบบระเบียบเป็นคนใจกว้างชอบอยู่บ้านและเป็นคนค่อนข้างดื้อรั้นพวกเขาอุทิศตนให้กับครอบครัวและยังคอยประคับประคองความรู้สึกให้กับคนในครอบครัวอีกด้วยในแง่ของสัญชาตญาณและความอ่อนไหวชาวราศีนี้ถือว่าเป็นจักรราศีที่มีความท้าทายมากที่สุดในการทำความเข้าใจชาวราศีกรกฎมีอารมณ์อ่อนไหวและไวต่อความรู้สึกพวกเขาให้ความสำคัญกับครอบครัวและคนที่บ้านเป็นอันดับแรกชาวราศีกรกฎมีความเห็นอกเห็นใจและเข้าถึงผู้คนรอบตัวของเขาได้เป็นอย่างดีคนที่เกิดในราศีนี้มักเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมีความเข้าใจในความเจ็บปวดและความทุกข์ยากของคนอื่นอีกด้วย สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ในค่ำคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนของวันที่4 ธันวาคมนะครับ อาจารย์ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับดาวอังคารโยกย้ายในครั้งนี้นะครับ สำหรับดาวอังคารนะครับที่จะโยกย้ายในวันที่4 ธันวาคมนี้นะครับจะโยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะครับควบ2ตำแหน่งนั่นคือ เกษตรและเทวีโชคนะครับถือว่าโดดเด่นและเข้มแข็งเป็นอย่างมากนะครับดาวอังคารนั้นถือได้ว่าเป็นตัวแทนของความขยันหมั่นเพียรของความอดทนการต่อสู้อะไรต่างๆนะครับ การโยกย้ายในครั้งนี้ก็จะส่งผล ทั้งดีมากดีน้อยให้กับราศีต่างๆนะครับ แต่สำหรับคลิปในวันนี้อาจารย์ตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอสุ่มเอาท่านที่มีบุญสัมพันธ์ที่จะได้เข้ามารับฟังพลังงานดีๆนะครับหลังดาวอังคารโยกย้ายตั้งแต่วันนี้นะครับไปอีก45วันมาดูกันว่าพวกท่านจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมาว่าการทำนายทายทักแบบนี้เป็นการทำคลิปเพื่อให้กำลังใจผู้คนนะครับเพื่อดึงพลังงานดีๆฟังแล้วยิ้มได้ฟังแล้วมีกำลังใจนะครับไม่ใช่การทำนายดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงบ้างและก็ไม่ตรงบ้างนะขอให้รับฟังแต่สิ่งดีๆเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะครับ เอาละครับอาจารย์ขอตั้งจิตถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัวนะครับขอให้ดลบันดาลนะครับสื่อออกมาให้ตรงกับบุคคลที่จะได้เข้ามารับฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมาเช็คพลังงานของพวกท่านกันก่อนนะ ไพ่ขึ้นมาบอก เหมือนเป็นพลังงานของแมว9ชีวิตนะครับประมาณว่า พวกท่านนะที่ผ่านมานะ เจออะไรหนักหนาสาหัสนะครับไม่ว่าจะปัญหาเล็กปัญหาน้อยในบางครั้งก็เครียดจนแทบอยากจะเขาเรียกว่าหนีไปจากโลกนี้เลยไม่อยากรับรู้อะไรนะครับแต่ท่านสังเกตไหมว่า ในท้ายที่สุดแล้วท่านก็ผ่านมันมาได้เช่นเคยเหมือนทุกๆครั้งนะครับ และต้องยอมรับว่าทุกครั้งที่ท่านผ่านมาได้นั้น สิ่งที่แย่ที่สุดกับตัวท่านก็คือความคิดของท่านเองนะครับ ประมาณว่าปัญหาที่เจอ มันไม่ได้หนักหนาสาหัสเหมือนกับที่ใจของท่านคิดไว้นะครับแต่ใจมันคิดไปก่อนมันก็เลยเป็นทุกข์มันก็เลยทุกข์มากนะครับแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วพอถึงวันเจียมตัวพอถึงวันต้องส่งหนี้พอถึงวันต้องคุยต้องเคลียร์เรื่องคดีความหรืออะไรมันก็มักจะเกิดเรื่องปาฏิหาริย์กับตัวท่านนะครับเหมือนว่าท่านจะผ่านท่านจะหลุดจากตรงนั้นมาได้แบบ เขาเรียกว่าเสี้ยววินาทีเลยก็ว่าได้นะครับนี่คือเป็นพลังงานของพวกท่านนะสำหรับทุกท่านที่ได้ฟังอยู่ตอนนี้ว่าเช็คตัวเองว่าที่ผ่านมาเป็นแบบนี้ไหมถ้าเป็นแบบนี้ถ้ามีประสบการณ์อย่างนี้นะครับฟังต่อไปเลยนะครับ เอาละครับพลังงานต่อไปที่อาจารย์อยากจะพูดนะครับเป็นพลังงานเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถืออยู่นะอยู่รอบๆตัว คือก็อยากจะสื่อให้รู้ว่า ไม่อยากให้ท่านนะครับเก็บประสบการณ์ที่มันแย่ๆที่มันไม่ดีในอดีตนะครับ กลับมาเป็นปมในปัจจุบันของท่านนะคืออยากให้เคลียร์สิ่งที่ มันไม่ดีเคลียร์พลังงานลบออกไปเลยนะครับเพราะว่าดวงของท่านนะครับดวงของพวกท่านนะครับใน45วันนี้ถือว่า มีโอกาสที่จะมีโชค มีโอกาสที่จะเปิดรับโชคเลยนะครับ ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะครับ โชคลาภ การเสี่ยง การเงินอะไรต่างๆนะครับ มีโอกาสเข้ามาหมดเลย เพียงแค่ว่าท่านจะต้อง ปรับพลังงานที่มันลบๆ ดึงพลังงานที่มันไม่ดีออกจากร่างกายนะครับ ปรับใหม่ สำหรับความรักนะ บางคนก็มีปมว่าตั้งแต่ที่ผ่านๆมานะ มีแต่เรารักเขา มีแต่เราทำดีกับ เขาทุกๆอย่างนะครับ คบกับใครกี่คนก็มีแต่หวังดี มีแต่ความทุ่มเท แต่ทำไมท้ายที่สุดแล้วต้องเจอแต่คนไม่ดี เจอแต่คนโกหกหลอกลวง ทำให้เจ็บช้ำน้ำใจอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่คือสิ่งที่พวกท่านเจออยู่ และต่อไปนี้นะ มันจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตท่านอีกแล้วนะ ขออย่างเดียวคือถ้ามีโอกาสนะ ก็ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถืออยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศ เป็นพญานาคราช เป็นเทพสายจีนนะครับ อะไรต่างๆนะครับ พระแม่รัศมีเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็อื่นๆที่ท่านนะครับ เคารพนับถืออยู่ ลองไปกราบไหว้ขอพรนะครับ แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า สิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันทำให้จิตใจตัวเองนะ นั้นต้องรู้สึกแย่ รู้สึกถดถอยลงนั้น นับตั้งแต่นี้ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ จงช่วยดลบันดาล ขออย่าให้เรื่องเลวร้ายแบบนี้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราอีกต่อไป ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ขอให้ตัวเองเปิดรับแต่พลังงานดีๆ ถ้าเป็นความรักก็ขอให้เจอรักที่ดีๆต่อไปนี้นะครับ ถ้าเป็นการงานก็ขอให้ได้เลื่อนชั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือแม้แต่กระทั่งจะขอในเรื่องของโชคลาภนะครับ พวกท่านก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จที่จะได้ตามคำขอนะครับ และก่อนจะปิดคลิปนะครับ ก็อยากแนะนำให้พวกท่านนะครับทำบุญส่งท้ายปีเก่าปี 2564 นี้นะครับ บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ที่เหมาะสมกับพลังงานที่พวกท่านได้เข้ามาฟังที่จะเคลียร์พลังงานลบๆของพวกท่านนะครับ คือบุญการ ทำบุญโลงศพนะครับ ถวายค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดนะครับ ไปวัดใกล้ๆบ้านท่านนะครับ แล้วทำก่อนสิ้นปีนะ ตั้งจิตตั้งใจอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรต่างๆนะครับ รับรองว่าถ้าทำครบชีวิตจะเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ หลังปีใหม่ไปนะครับ เอาละครับ ก่อนจากอาจารย์ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับ ถ้าทุกท่านฟังแล้วรู้สึกว่ามีกำลังใจ รู้สึกว่าพลังงานมันตรง รู้สึกว่ามันมีประโยชน์นะครับ ช่วยแชร์ออกไปนะครับ ให้ท่านอื่นๆ ที่พลังงานตรงกับท่านนะครับ ได้มีโอกาสเข้ามารับฟัง เมื่อเขาฟังแล้ว เขารู้สึกดีมีกำลังใจนะครับ ได้นำคำทำนายนะครับ ไปเป็นกำลังใจไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเขานะครับถ้ามันเกิดผลประโยชน์กับเขา มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับ สุดท้าย ก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ทุกๆท่านนะครับ จงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับโรคร้ายอย่าได้มาใกล้ มันจะกลายพันธุ์กี่สายพันธุ์ก็อย่าได้มาใกล้ตัวท่านและครอบครัวของท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ